สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผานะครับพร้อมเคล็ดลับการผัดให้เนื้อเด้งสุกเสมอกันนะครับแล้วก็กลิ่นหอยไม่แรงด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแล้ววิธีทำพร้อมกันเลยครับผม ส่วนผสมก็แน่นอนนะครับหอยลายสดนะครับห้าร้อยกรัมนะครับโจ๊กซื้อมาเตรียมล้างไว้เรียบร้อยละวิธีล้างก็ง่ายๆนะครับโจ๊กทุบพริกสดใส่ลงไปเม็ดนึงแล้วก็แช่น้ำสักพักนึงครับเขาจะเริ่มคายดินออกมาแต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีทำให้สุกเนื้อเด้งแล้วก็สะอาดกว่าเดิมนะครับใบโหระพานะครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ กระเทียมสับนะครับ น้ำพริกเผานะครับน้ำมันสำหรับผัด น้ำตาล น้ำมันหอยนะครับอันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองนะครับซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลาครับผมแล้วก็พริกจินดาแดงสับมีเท่านี้นะครับนี่ก็คือ น้ำแข็งเตรียมเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะลวก หอยลายก่อนแล้วมาน็อกน้ำแข็งนะครับเพื่อให้สุกแล้วก็เนื้อเด้งไม่หดไปกว่าเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระทะเลยครับโจ๊กตั้งน้ำร้อนรอไว้แล้ว น้ำเดือดแล้วนะครับก็เอาหอยลายที่เราล้างทำความสะอาดแล้วครับลงไปลวกได้เลยนะครับ ลวกจนฝาหอยเปิดทั้งหมดนะครับเพื่อให้มันสุก เดี๋ยวเราจะไปน็อกในน้ำเย็นแล้วก็ทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้หอยสุกหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเอาน้ำออกแล้วก็มาน็อกในน้ำเย็นนะครับ นี่นะครับ ถือเป็นการล้างอีกรอบนะครับแล้วก็เนื้อหอยเนี่ยจะ แน่นเด้งกรอบกรุบๆเลยครับ โอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยครับ โอเคครับแล้วก็เป็นน้ำมันสำหรับผัดนะครับต้องใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ ใส่กระเทียมสับนะครับลงไปผัดได้เลย เดี๋ยวเราผัดกระเทียมสักครู่นะครับให้กระเทียมเริ่มเหลืองก่อนแล้วจะใส่พริกลงไป อ่า ตามด้วยพริกนะครับเป็น พริกจินดานะครับที่เราสับเอาไว้นะครับหรือถ้าใคร ไม่สะดวกสับนะครับเอาสองอย่างนี้ไปโขลกรวมกันเลยก็ได้นะครับ แต่เมนูนี้โจ๊กจะชอบสับเพราะว่าพริกกับกระเทียมจะเป็นชิ้นๆ เท่าๆกันดูน่าทานดีครับ อ่าพอพริกเริ่มมีกลิ่นฉุนออกมานะครับก็จะเป็น น้ำพริกเผานะครับอัตราส่วนเช่นเคยนะครับโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับ เราผัดให้น้ำพริกเผาละลายสักครู่หนึ่งก่อน แล้วเราก็จะเหยาะน้ำหรือน้ำซุปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรส โอเคเสร็จแล้วก็เป็นน้ำนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับน้ำพริกเผาที่โจ๊กใช้เนี่ยกลิ่นจะไอ้รสชาติจะไม่หวานมากนะครับฉะนั้นโจ๊กจะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายอีกนิดนะครับซอสถั่วเหลืองนะครับซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้เป็นน้ำปลาครับ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับหรือว่าซอสหอยนางรม ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะครับ ให้พริกเผาละลายด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอา เนื้อหอยลายมาคลุกอีกทีหนึ่งนี่นะครับจะได้เป็นซอสออกมาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นหอยลายนะครับที่เรา ลวกและน็อกน้ำเย็นเอาไว้นะครับ เอามาคลุกเคล้าให้โดนกับซอส ทั่วๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เนื้อหอยเนี่ยมันจะไม่ overcook ไปกว่านี้อีกแล้วเพราะว่าเราน็อกด้วยน้ำแข็งไว้แล้วนะครับ ก็ทำให้เนื้อหอยไม่ไม่หดมากเป็นชิ้นกำลังน่ากินนะครับ ต่อด้วยโรยด้วยพริกชี้ฟ้านะครับหั่นแฉลบเอาไว้นะครับ ใบโหระพาที่เราเด็ดล้างเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดให้พริกกับใบโหระพาสุกก่อนนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอม จริงๆส่วนตัวโจ๊กชอบทานแบบที่เขาแกะแกะเป็นเนื้อมาให้แล้วครับไม่มีเปลือก คือตักทานได้เลยครับอันนี้เปลือกมันต้องมาแกะเนื้อออกจากเปลือกอีกทีหนึ่งเวลาทานแต่มันก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ สุกแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ ปิดไฟครับนี่เลย ดูกันใกล้ๆชัดๆ หอยลายผัดพริกเผาเนื้อเด้งๆเลยนะครับอุ้ยอันนี้เนื้อหายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ มาแล้วครับนี่เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับหน้าตาออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมาชิมกันนี่ครับหน้าตาออกประมาณนี้เลย น้ำจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะโจ๊กเป็นคนชอบเอามาคลุกข้าวนะครับ นี่ฮะ เนื้อแน่นๆ อืม ประมาณนี้เลยครับ คือแบบนี้มันจะ confirm ว่าหอยสุกแน่ๆแล้วก็ กลิ่นกลิ่นหอยอ่ะจะบอกว่ายังไงดีแต่คนจะไม่ชอบนะครับก็ลวกไปก่อน แล้วก็มาล้างทำความสะอาดข้างในอีกทีบางทีมันมีเศษดินเศษอะไรติดนะครับโอเคเช่นเคยครับอัตราส่วนนะครับโจเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย